你好同学们好สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่ 3 นะคะ 第三课นะคะบทที่ 3 นะคะ อยู่ในเล่มแบบเรียนสีม่วงเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมขึ้นมาเลยนะคะวันนี้นะคะเราจะใช้แบบเรียนเล่มสีม่วงนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดเล่มสีม่วง เล่มสีขาวขอบม่วงนะคะเมื่อเรียนเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้แบบเรียนก่อนนะคะแบบเรียนนะคะ เล่มนี้นะ เปิดไปที่หน้า 21 นะคะ打开书第21页หน้าที่ 21 21页เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะอ่านตามเหล่าซือนะคะ第三课第三课家人家人แปลว่าบุคคลในครอบครัวค่ะ คำว่าเจียเหรินแปลว่าบุคคลในครอบครัวต่อไปเรามาดูเชิงฉือกันนะคะเชิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะเชิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะข้อที่1รูปแรกใครเอ่ยป้าปะป้าปะนะคะป้าปะแปลว่าคุณพ่อเราไม่ต้องเขียนคำแปลแล้วนะคะ เขามีคำแปลให้เราแล้วนะคะป้าปะแปลว่าคุณพ่อจำหน้าคุณพ่อไว้นะเป็นแบบนี้นะ ต่อไป ข้อที่2มาม่ามาม่าก็เหล่าซือตู่อ่านตามเหล่าซือนะคะมาม่าแปลว่าคุณแม่ต่อไปข้อที่3นะคะเกือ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 再读一遍อีกครั้งนึงนะคะเกือเกือแปลว่าพี่ชายพี่ชายใส่หมวกเท่มากเลยนะคะ ต่อไป ข้อที่4ตี้ติตี้ติแปลว่าน้องชายแปลว่าน้องชายนะคะ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่22ข้อที่5นะคะ อ่านว่าเจี๋ยเจี้ย 跟老师读อ่านตาม老师นะคะเจี๋ยเจี้ย เจี๋ยเจี้ย แปลว่าพี่สาว ต่อไปมีพี่สาวก็ต้องมีน้องสาว 妹妹妹妹妹妹 แปลว่าน้องสาวจำน้องสาวไว้นะ มัดจุกสองข้างอย่างนี้นะคะ น้องสาวถืออมยิ้มด้วยนะ ต่อไป7นะคะ เย่เย่ อ่านตามหลักซื้อนะคะ เย่เย่ 再读一遍อีกครั้งหนึ่งค่ะ เย่เย่ คุณปู่นะคะ เย่เย่ คุณปู่ ต่อไปคำสุดท้ายคำที่8นะคะ 奶奶奶奶 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 奶奶 แปลว่าใคร มีคุณปู่ก็ต้องมีคุณอะไรคะ คุณย่า คุณย่า มา เรามาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เปิดไปหน้าที่ 21 ใหม่นะคะ ป้าปะ คุณพ่อ มาม่า คุณแม่ เกื้อเกือ พี่ชาย ตี้ตี่ น้องชาย หน้าเมื่อกี้นะคะ เปิดไปหน้า 22 ต่อเลยนะคะ เจี๋ยเจี้ย พี่สาว 妹妹 น้องสาว เย่เย่ คุณปู่ 奶奶 คุณย่า โอเค ทีนี้เรารู้คำศัพท์แล้วนะคะ ต่อไป เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 27 ในแบบเรียนเล่มสีม่วงเล่มนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนเล่มไปไหนนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดในแบบเรียนกันนะคะ เปิดไปหน้าที่ 27 เลยค่ะ 27页นะคะ 27页นะคะ หน้าที่ 27 ทิ้งอี้ทิ้ง แปลว่า ฟัง เถียนชี่ห่าว แปลว่า ให้เติมลำดับ ฟังแล้วก็ให้เติมลำดับนะคะ ก็คือฟังคุณครูพูดนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขตามลำดับ โอเค ทีนี้เราก็ดูหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ หน้าที่เราอ่านไปเมื่อกี้เลยนะคะ ฟังคุณครูพูดนะ ฟังเหล่าซื้อพูดนะ แล้วก็เขียนตามลำดับนะ เขียนในช่องไหน ในช่องพวกนี้เลยนะคะ เขียน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ มา เริ่มเลยนะ ฟังครูพูดแล้วเขียนตามลำดับนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างก่อนนะ อย่างเช่น เราซื้อพูดว่า มาม่า มาม่า มาม่าคือคนไหน สมมติว่าเราซื้อพูดมาม่าก่อนคำแรกนะ ก็ให้หนูเติม เลข1เลข1นะคะ 1 อย่างนี้นะคะ ตรงช่องนี้เลย นี่ตัวอย่างนะ แบบนี้นะคะ โอเค ตรงปุ้ตรง เข้าใจหรือเปล่าคะ ถ้าเข้าใจแล้วมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเฉลยนะคะ โอเค มา เริ่มเลยนะคะ คำแรก คำว่า นายนาย นายนาย ใครรู้แล้วนะคะ เขียนเลยเลข1นะคะ ข้อที่2นะคะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ ต่อไปนะคะ ข้อที่3 เกื้อเกือ เกื้อเกือ ข้อที่4 เจเจ เจเจ ข้อที่5เย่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  ข้อที่6ป้าปะ ป้าปะ ข้อที่7ตี้ติ ตี้ติ ข้อที่7ตี้ติ ข้อที่8สุดท้าย มาม่า มาม่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มาเรามาเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่1เราซื้อบอกว่าอะไรคะ นายนายนะคะ นายนายก็คือคนไหนเอ่ย คนนี้เลยนะคะ เขียนเลยนะคะ 1 ปึ๊บ นายนายนะคะ ต่อไปที่2ไม่เหมย
อะไร
ต่อไปข้อที่3เกื้อเก๋อ ข้อที่4เจียเจีย เจียเจีย ข้อที่5เย่เย่ ข้อที่6ป้าปะ ข้อที่7ตี้ติ ข้อที่8สุดท้ายมาม่า โอเค ใครถูกติ๊กถูก ใครผิดติ๊กผิดนะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีขาวขอบสีม่วงนะคะ ให้นักเรียนเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าที่ 16 นะคะ 16页นะคะ หน้าที่ 16 นะคะ 16นะคะ 16 นะ เปิดไปแล้วก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราทำอะไร เสียอี้เสียนะคะ ให้เราเขียน เขียนอะไรเอ่ย เขียนตรงพินอินเลยนะคะ เขียนไปเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ป้าปะ อย่างนี้เลยนะคะ โอเค ดินสอเราซื้อใหญ่ไปหน่อยนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ 8 ข้อนะ แล้วต่อไปก็มาทำหน้าที่ 17 ต่อเลยนะคะ หน้าที่ 17 นะคะ ฉือชีเย่นะคะ หน้าที่ 17 นะคะ เมื่อเปิดมาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เขาให้เราทำอะไร เหรียญอี้เหรียญนะคะ ก็คือโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพ ก็ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นไปเลยนะคะ เราซื้อทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราซื้อเชื่อว่านักเรียนทำได้แล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจไปอีกนะคะ เราซื้อจะทำให้ดูเนาะ คำแรกข้อที่1 เย่เย่นะคะ เย่เย่ แล้วก็โยงไปหาเย่เย่นะคะ แบบนี้นะคะ เย่เย่ ก็คือคุณอะไรคะ คุณปู่ โอเค แบบนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปนะคะ อัพลงอัลบั้มไลน์นะคะ เป็นงานของสัปดาห์นี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็เชียร์เคอค่ะ เลิกเรียนค่ะ 再见同学们再见拜拜。